อ่าพัทยาอ่าพญาตด อ่ะพี่น้อง เขาเฮ็ดงานแล้วเขาก็เลยมาเบิ่งทะเลน้ำทะเลพัทยาจ้า นี่คือชายหาดพัทยาจ้ะทำไมมันช่างไม่เหมือนสมัยก่อน <laughs> จ้าละไอ้ เอาเบิ่งยายสวนไปหอดพุ่นล่ะ <laughs> โอ้ คนคือมีซ้ำนี่หนึ่งหือ นี่เนาะโควิดเนี่ยเนาะ อ่าพี่น้อง น้ำน้ำกับทะเลก็สวย เอ้ย อืมเอทีคีนพากัน ย่างเบิ่งทะเลพี่น้อง พี่สวยพี่สวนถ่ายรูปไหมล่ะเอาก็เอาผ้าปิดปากออกจะถ่ายให้เอาไหม <laughs> ทะเลพัทยาพี่น้องอ่ะตอนนี้เราอยู่พัทยาใต้ เพิ่งออกมาจากไอ้ไซต์งาน เมื่อกี้เนี่ยจ้ะ ดูทีมงานเรา พี่น้องร่มเย็นสวยสวยอยู่จ้ะ ทะเลสวยนะพี่สวนนะ เออ พี่น้องฝรั่งกับว่ามีจักคน หาผู้บ่าวฝรั่งจักคนกับบ่มี ไปใส่สะเบิด โอ้ย น้ำน้ำทะเลสวยมากเลย
เสื้อผ้าไหม
<laughs> เอาสิเล่นเลย
เดี๋ยวค่อยกลับได้ไหมอ่ะ
ได้น่ะเล่นได้ ชอบคนนี้น่ะ หาฝรั่งผู้บ่าวฝรั่งสักคนไม่มีสักกะคนเลย <laughs> เนี่ยค่ะชายหาดพัทยา โอ้ยพี่น้อง ประเทศไทย ว่าสิมาจีบผู้บ่าวฝรั่งอยู่ข้างชายทะเลเนี่ยบ่เห็นจักคนเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> เพิ่นมีแต่เอทีคีนยางเสือ ฟ้า <laughs> ข้างชายหาดนี่พี่น้อง <laughs> เฮ้ย
จ้า
เอ้า นั่นเดี๋ยวมีฝรั่งเฒ่าๆอยู่ผู้นึงอ่ะแล้วกำลังลงเลยนั่น หัวไผนอน่ะสงสัยกลับประเทศบ่ได้
เขากลับได้คือกันเดี๋ยวนี้เขากลับแล้วเขาเป็นยัง
เออกลับได้เลยนะโอเค
เขากลับแล้ว หมูอายถามว่าเคยเห็นทะเลบ่หมู
น้ำมันแห้ง น้ำทะเลแรงมากพี่น้องแต่ไม่มีคน มีมีมีคนอยู่แต่ไม่คึกคืนเหมือนแต่ก่อนอืม
อีหัวว่าบ่เคยแล้วบ่มีผู้ใดพาไปเลย
อืม เนี่ยพี่น้องโอ้ย
มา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 อีกมา
เนี่ย วันนี้เรามาฟังเสียงคลื่นทะเล
เดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อใดก็โทรให้มาเอาอุ้งเดี๋ยวจะโทรบอกเดี๋ยวจะพามาเด่น
น้ำน้ำใสอยู่อ้ายแต่ว่า
บอกว่างี้นะเราอย่าน้ำทะเลบอกว่างี้นะเราอย่าน้ำทะเลอ้ายว่าตังยานอ้าย โดนลงมาอ้าย
<laughs>
เดี๋ยวคอยจะไปห้ามแล้วนะ
ไอ้คลื่นสิซัดแล้วแล้วเสียนกับว่าอยู่
ของคนละคนละโอ้ยอ้ายไปหายไปไหนอ้าย
<laughs> คลื่นแห้งนะเนี่ย
ตื่นแห้งหลายตื่นแห้งตื่นแห้งไง
คลื่นแรงมากพี่น้อง ได้เห็นแต่หัวฝรั่ง <laughs>
เอ้าโลก
หืม <laughs> ดูดิ โอ้ย คนมันหายไปไหนหมด บ่ใครมีคน
ฮะ
อ่ะพี่น้อง
มาไปยังโอ้นี่นี่นี่ก็กินหยาแล้วกัน
ยืน จริงๆนะปกติแล้วพัทยาเนี่ยคนจะหลาย
อืม
แต่มื้อนี้ ไม่มีคน คนหายไปไหนหมด <laughs> เงียบเชียบจ้ะ
มันง่ายหลายเขาก็ขายนั่นเนาะ
อืม มีนกมีหมาอยู่มีแค่เนี้ยพี่น้องอ่า ชายหาดพัทยา โอ้ย <laughs> ช่างเงียบซะเหลือเกิน โอ้มีคนเลยเนาะคนกับมีกระยำกระยำเนาะ อืม เนี่ยพี่น้อง ถ่ายไม่ให้เบิ่งจ้า ตะกี้เขามานี่แทบจะมีหม่องนั่งกันได้ทั้งแถวเนี่ยเห็นบ่เขาอีตด อ่าเนี่ย ยอดเลยพี่น้องว่ามีคน คนน้อย นักท่องเที่ยวก็ไม่มี เอาแล้วคือว่าไปล่ะรถคันนี้ หาหม่องจอดบ่ <coughs> อ่ะโอเคพี่น้อง ย้อนสอนมาละไอ้ไปได้อยังแม่นบ่
ก็ไปพูดหากันพุ่นล่ะ
อ๋อ เนี่ยพี่น้องเบิ่งเบิ่ง
นี่มันหาดหาดจอมเทียน
อันนี้หาดจอมเทียนจ้ะ
อืม
จอมเทียนได้นี่คือหาดจอมเทียนอ่ะ เบิ่งนะ แต่ก่อนไม่เคยเงียบขนาดนี้นี่แทบจะไม่มีคนเลยพี่น้อง เนี่ยจ้ะ นี่ชายหาดจอมเทียน อ่ะจ้ะ มื้อนี้เข้ามา ชมทะเลกันพี่น้อง ค่ะกะ ฝากไว้ซ้ำนี้นะพี่น้องแล้วพอได้เบิ่ง เล่นเที่ยวน้ำกันเด้อจ้าขอบคุณหลายๆที่ติดตาม ขอบคุณหลายๆที่รับชมด้วยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันนำเด้อจ้า มาเที่ยวรุ่นหรือไปไสสิถ่ายให้เบิ่งนะพี่น้องว่า เฮาไป อันพ้ออีหยังมาแหน่มื้อแต่ละมื้อเด้อพี่น้องแต่มื้อนี้เฮามาอยู่พัทยาจ้านี่ค่ะเฮาก็กำลังสิกลับเข้ากรุงเทพ ตรงนี้คือหาดจอมเทียนด้วยพี่น้องค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า สวัสดีจ้า